เจ็ดพฤติกรรมของผู้ชายข้างรักที่เขารักคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชเอมมาแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หาแฟนฝรั่งคนโสดต้องมีคู่ by โค้ชเอมนะคะ วันนี้เรามาสังเกตนะคะ เจ็ดพฤติกรรมของผู้ชายที่ข้างรักที่เราสามารถอุปโลกเอาได้เลยว่า <laughs> เขารักเรามากๆนั่นเองค่ะ โอเคเนาะ ในกรณีนี้นะคะโค้ชจะพูดถึงคนที่แบบว่าเราคุยกันหรือเราคบกันหรือใครที่รู้สึกว่าเอ้ยก้ำกึ่งแต่เขาบอกรักแล้วนะตกลงเป็นแฟนกันแล้วนะแต่ไม่แน่ใจว่าเขารักเราจริงหรือเปล่าซึ่งเราสามารถสังเกตได้แบบนี้เนาะข้อแรกเลยคุณคือคนแรกที่เขาคุยในยามเช้าและคุณคือคนสุดท้ายที่เขาส่งข้อข้อความหาก่อนนอนหรือแบบว่า night night ราตรีสวัสดิ์อะไรประมาณนี้นะคะคือโค้ชจะบอกแบบนี้คนที่สำคัญที่สุดในตอนเช้าที่ตื่นขึ้นมาอย่างตัวคุณเองคุณคิดว่าถ้าคุณมีแฟนคุณจะส่งข้อความหาคนคนนั้นไหมคนที่คุณคิดว่าเขาเป็นคนพิเศษสำหรับคุณน่ะส่งถูกไหมแล้วทีนี้มาสังเกตตัวเองว่าเอ๊ะทุกเช้าเนี่ยคนคนนี้ที่ฉันกำลังคุยอยู่แล้วคุยกันสม่ำเสมอแชทกันแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆด้วยกันมาเนี่ยเขาก็ทำแบบนี้กับฉันในทุกๆเช้าบางคนอาจมีคำถามอีกคนแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาคุยกับเราแค่คนเดียวพอเราโตขึ้นเนาะเราไม่ใช่วัยรุ่นแล้วเราจะให้ความสนใจและให้ความใส่ใจมันไม่ได้คุยเยอะขนาดนั้นคุณไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นถ้าสมมุติว่าคุณอยู่ในช่วงสามสิบบวกคุณจะเข้าใจความรู้สึกแบบนี้ว่าเวลาเหล่านั้นน่ะเราจะให้เฉพาะคนที่สำคัญในชีวิตของเราเท่านั้นและเราคิดว่าเราจะอยู่กับคนคนนี้ไปตลอดมันจะโฟกัสเป็นคนเป็นคนเป็นคนไปมันจะไม่ได้แบบคุยหวานคือคุยหวานเนี่ยมันเป็นเริ่มแรกเหมือนเป็นกรวยที่เรากอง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 คนดีๆเข้ามาแล้วเราค่อยมาคัดสรรว่าใครคือเพชรใครคือกรวดอีกทีหนึ่งคุณเข้าใจไหมคะเนี่ยแล้วคนคนนี้เขาก็ทำแบบนี้จนกระทั่งบางช่วงระหว่างวันก็คุยกับคุณหรือจนสุดท้ายตอนช่วงเข้านอนในเวลานอนของเขาต่อไปข้อที่สองค่ะเขาจะขอโทษและรู้สึกผิดที่ทำผิดต่อคุณหรือทำให้คุณไม่สบายใจจำเอาไว้นะคนที่รักเราจริงๆนะคะคนที่ชอบคุณจริงๆพฤติกรรมของเขาคือเขาจะแมนมากเลยนะเป็นฝ่ายที่แบบว่าโอเคคุณเงียบเขาก็เข้าไปคุยแล้วรู้บอกว่าขอโทษที่เขายุ่งเขาไม่ได้มีเวลาคุยกับคุณตลอดเพราะว่าตอนนี้อาทิตย์นี้คืองานเขามันหนักมากงานเขามันยุ่งมากดังนั้นเขาขอโทษด้วยนะที่แบบว่าอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจ หรือแบบไม่ได้แจ้งคุณก่อนว่าเขาอาจจะคุยแบบไม่ได้เยอะอะไรแบบนี้ค่ะเป็นต้นมันมีผู้ชายแบบนี้จริงๆนะคะที่แบบว่าเขาเรียกว่าผู้ชายข้างรักไงที่แบบว่ามาบอกแบบนี้ค่ะเพราะว่าเขารักคุณนะคะเขาก็จะบอกเลยว่าเพราะว่าเขารู้ว่ามันอาจจะทำให้คุณกังวลทำให้คุณไม่สบายใจหรือบางคนเขาอ่านได้จากการตอบของคุณ ปกติคุณจะคุยแบบลั่นลาคือเข้าใจไหมว่าภาษาแชทมันสื่อถึงอารมณ์ได้นะคุยลั่นลาแบบเนี้ยแต่อยู่ๆเขาพิมพ์ข้อความมาคุณตอบคำเดียวโอเค เขาก็เริ่มรู้แล้วนะ <laughs> ว่าเอ๊ะ มันแบบมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าดังนั้นเขาก็จะเริ่มมาแบบเอาอกเอาใจส่งข้อความมาง้อส่งข้อความมาอะไรต่อมีอะไรน่ะ อันนี้คือการง้อของผู้ชายคือคุณสังเกตได้เลยถ้ามีพฤติกรรมแบบเนี้ยแสดงว่าในใจเขาห่วงใยคุณรักคุณแล้วข้างรักคุณอยู่เขามีความรู้สึกแบบ ก็ไม่ดีเหมือนกันอะที่เห็นคุณรู้สึกไม่สบายใจแต่ถ้าประเภทที่แบบว่า ก็ปล่อยเงียบไปเลยไม่ได้สนใจอันนี้คือประเภทที่ไม่ได้อินกับเรามากซึ่งถ้าเราได้เจอคนแบบนี้ที่ไม่ได้อินกับเรามากที่แบบไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยจริงจังกับเรามากนะโค้ชแนะนำเลยอย่าเสียเวลาถ้าคุณกำลังมองหาคนที่แบบว่าจะมาเป็นคู่หรือจะมาเป็นแฟน เพราะเราต้องเทียบกันค่ะว่า เราเสียเวลาไปเท่าไหร่ กับการที่เราจะต้องมาอยู่กับคนที่แบบไม่ได้เห็นใจเราหนึ่งปีสองสามปีผ่านไปต่อให้คุยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะคะจำเอาไว้เลยเนาะแล้วท่านไหนที่อยากสำเร็จในเรื่องความรักนะคะหินหยกแนะนำได้นะเออหินหยกติดต่อมาได้พูดผิด เอมจะแนะนำแบบนี้ ใครที่อยากโชคดีในเรื่องของทั้งความรัก และก็การเงิน สีผึ้ง สีผึ้งตลับนี้นะคะผ่านการปลุกเสกมาสามเดือน คุณคิดดูว่ามันจะขลังขนาดไหนแล้วมาจากรังผึ้งป่าจากประเทศลาวเนาะคือเอมได้มาประมาณร้อยกระปุกนะคะเอมได้มาประมาณร้อยกระปุกหมดแล้วหมดเลยใครสนใจทัก inbox บอกว่าจะบูชาสีผึ้งได้เลยคุณสมบัติสีผึ้งช่วยอะไรคุณบ้าง ช่วย อ่ะในเรื่องของ ความรัก ช่วยในเรื่องของการเงินนะคะมีตลับนี้น่ะ ช่วยได้สองเรื่องเลยทั้งความรักและการเงินทำให้ประสบความสำเร็จในเรื่องที่คุณขอเพียงแค่คุณทาสีผึ้งโค้ชเอมจะบอกเลยสูตรเนาะเอาแตะแบบนี้นะคะแล้วก็ทาตรงนี้ระหว่างคิ้ว จมูกโหนกแก้มโหนกแก้ม ปาก แล้วก็คางนะคะ อันนี้คือสูตรเมตตามหานิยมของพระอาจารย์ ใบหน้าของคุณเนี่ยมันเปรียบเหมือน แบ่งเป็นแบบว่าโง่เฮงของใบหน้าที่จะเสริมมูในเรื่องนี้นะคะ ใครสนใจก็ทัก inbox เข้ามาหาเอมได้เลยเนาะ โอเค เรามาดูในข้อถัดไปนะคะ ข้อที่สามค่ะ เขาจะปกป้องคุณและทำทุกอย่างเพื่อคุณ คนที่เขารักคุณจริง เขาจะมีคุณสมบัติแบบนี้ มีความปกป้อง มีความแมน แล้วทำให้คุณแบบอะไรที่คุณทำไม่ได้ เขาก็จะช่วยเหลือคุณ เพราะอะไร เพราะว่าเขารักคุณไงคะ ข้อที่สี่ค่ะ เขาเลือกคุณเสมอ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณคือคนสำคัญเขา เขาจะเลือกคุณเสมอ อย่างเช่น สมมุติว่าเขามีธุระ อ่า ที่เขาจะต้องทำณวันนี้ แต่มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจจะปวดท้องไม่สบายแบบนี้ค่ะ ผู้ชายที่เขารักคุณ เขาชอบคุณ เขาจะโฟกัสไปหาคุณ หรือถ้าเขาแบบไม่ได้แล้วปลีกตัวไม่ได้ เขาจะส่งคนที่เขารู้จักหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะไปดูแลคุณให้เขาก่อน อ่า อันนี้คือผู้ชายที่เขาเลือกคุณนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ พฤติกรรมของผู้ชายข้างรักที่เขารักคุณมากๆคือ เขาจะทนุถนอมคุณ อ่า คุณสังเกตเลยนะ ผู้ชายที่รักเนี่ยรักผู้หญิงนะคะ เราดูได้จากความอ่อนโยน การทนุถนอมคุณ อ่ะ ที่แบบดูแล take care คุณดีๆ ห่วงใยคุณ อันนี้คือเขารักคุณ แต่สำหรับบางคนที่บอกว่ารักอยู่ในความสัมพันธ์คบเป็นแฟน ความสัมพันธ์คบเป็นแฟน แต่ว่าไม่เคยทนุถนอมคุณเลย ใช้คำพูดหยาบคายรุนแรงหรือแม้กระทั่งลงไม้ลงมือแบบเนี้ย อันนี้ไม่ได้เรียกว่ารักนะคะ คุณเองอาจจะเข้าใจว่า เอ้ย เขารัก บางครั้งเขาก็มีแบบนี้มันต้องทน คำถามคือ ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ย คุณต้องเอามาคิดดูดีๆว่า คุณอยู่กับเขาข้อดีข้อเสียมันมีอะไร แล้วอะไรมันมากกว่ากัน เนี่ย คุณต้องเอามาวัดเพื่ออิสรภาพของคุณ คือ เราอะเกิดมาชาติเดียว โค้ชพูดแบบนี้เลย สิ่งที่เราต้องการมนุษย์ของเรา สิ่งสำคัญของชีวิตคือความสุข ถูกไหมคะ ดังนั้นน่ะ อะไรที่ทำให้เรามีความสุขอะ เราทำ คนที่เราอยู่ด้วยเรามีความสุขเราอยู่ แต่อะไรที่มันเป็น toxic ดึงเราลงเหว อันนี้คุณต้องถามคำถามกับตัวเองว่า คุณคู่ควรที่จะทนแบบนี้หรือเปล่า อ่ะ อันนี้คุณต้องตั้งคำถามให้กับตัวเองเนาะ ข้อที่หกค่ะ ข้อที่หกคือบางครั้งเขาก็เขินอาย เวลาเขาพูดกับคุณด้วยเนาะ อันนี้คือพฤติกรรมที่ผู้ชายข้างรักที่เขารักคุณมากๆนะ กรณีนี้มันจะเป็นแบบ อารมณ์อยู่ในหมวดของคนจีบกัน หรือคนรักกันที่อาจจะเออแฟนแซวผู้ชายก็มีเขินเป็นนะคะ ก็มีอายเป็นแบบเออหน้าแดงหูแดงหรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นปฏิกิริยาที่มันแสดงออกมาแบบเขาเขิน เออเขาอายอย่างเนี้ย อันนี้คือพฤติกรรมที่เขารักคุณที่มันแสดงออกมาจากภาษากายของเขาอะที่คุณสามารถเห็นได้ แล้วข้อสุดท้ายคือข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อที่เจ็ดคือคุณคือคนของเขาหรือผู้หญิงของเขานั่นเอง เคยได้ยินไหม ผู้ชายจะบอกว่าคุณคือผู้หญิงของเขานะ คุณคือคนสำคัญของเขานะ แล้วคำพูดการกระทำของเขาอ่ะมันก็สอดคล้องกัน อันนี้บ่งบอกได้เลยค่ะว่าเขาอ่ะรักคุณ เราสังเกตจากพฤติกรรมนี้ แล้ว แล้วทีนี้ค่ะ เมื่อเราเห็นแบบนี้แล้วอ่ะ คุณก็สบายใจได้ใช่ไหมว่า คือคนที่เราคบ คนที่เราอยากจะฝากอนาคตไว้อ่ะ จริงๆแล้วเขาก็รักเรา ทีนี้จงจำไว้นะคะ ความรักเนี่ยมันเป็นแบบนี้ ช่วงเวลาเนี้ยเขาอินกับคุณแบบนี้แหละ แล้วถ้าวันใดวันหนึ่ง แต่ละคนเติบโตขึ้นพัฒนาเลเวลขึ้น หรือแม้กระทั่งในชีวิตของเราที่ย่างก้าวเดินไปเนี่ย มันแน่นอนมันเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรเข้ามา ถ้าสมมุติว่าเราไม่พัฒนาเราไม่รู้จักเรียนรู้คำพูดการเอาใจหรือการเสริมหรืออะไรก็แล้วแต่คู่ของเราไม่เรียนรู้คู่ของเราให้ดีอะ จากความรักมันจะวิวัฒนาการกลายเป็นทำให้มันทะเลาะกันก็ได้ ดังนั้นต้องเรียนรู้ปรับจูนเข้าหากันค่ะ ทีนี้หยกนะคะ ถ้าใครสนใจบูชาหยกเนาะ โค้ชเอมย้ำอีกทีนึง ติดต่อทัก inbox มาหาโค้ชเอมได้ที่แอดชะเอมนะคะ จะมีราคาพิเศษให้อยู่ในนั้นนะคะ ทุกคนสามารถ inbox ติดต่อเข้ามาได้เลย ใครสนใจบูชาหยกเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่อีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะ